สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวเราพามาชมโบสถ์วัดเนินหนองสโหนครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ นี่ครับไปครับไปชมภายในโบสถ์ครับว่ามีความงดงามขนาดไหนครับนี่ก็เป็นป้ายชื่อปิดทองฝังลูกนิมิต ที่เอ่อที่ผ่านมาครับของวัดเนินหนองสโหนนะครับ ก็ปิดเมื่อปีหกสองครับ โอ้แล้วดูครับความงดงามของโบสถ์ครับ โอ้โหแล้วดู ซุ้มครับ ซุ้มทางเดินครับทางเข้าก็เป็นรูปสิงห์ครับจากการสอบถามหลวงพี่แล้วดูครับโอ้โห ไปครับไปชมภายในกันครับว่ารอบๆบริเวณโบสถ์มีจุดไหนที่สวยงามบ้างครับแล้วดูครับสวยงามจริงครับ แล้วดูวิวครับ อยู่บนยอดเขานะครับ จุดเด่นๆคือ กำแพงโบสถ์โอ้โหเป็นพญานาคครับ สวยงามจริงๆครับ เอ่อโบสถ์เป็น ท้องเรือครับ โหงดงามครับเป็นทรงท้องเรือครับโห สวยงามจริงครับ โห งดงามครับ เป็นพญานาคนะครับทางซุ้ม ด้านหลังนะครับนี่ทางด้านหลังโบสถ์ครับ โหแล้วดูครับ จั่วครับสวยงามจริงครับพญานาคงดงามจริงครับ สวยงามครับ ดูครับ รูปทรงท้องเรือเลยครับ ไปครับเราไปชมบริเวณด้านหน้าโบสถ์ครับว่าจะมีความงดงามขนาดไหนครับทางด้านหน้าซุ้ม โบสถ์ครับโอ้ สวยงามครับ นี่ครับซุ้มด้านหน้าโบสถ์ครับโอ้เป็นพญานาค แล้วดูจั่วครับ โหงดงามจริงครับ ไปครับเราเข้าไปชมภายในโบสถ์ครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ไปรับชมกันครับป้าย เข้าพาชมภายในโบสถ์ครับ ถึงก็นี่ครับพระประธาน โอ้สวยงามครับ นี่ครับเราพา เข้ามาชมในโบสถ์ของวัดหนองสโหนครับโอ้โหสวยงามและงดงามจริงๆครับ โอ้โหรูปวาดบนผนังดูครับ รอบเลยครับ โอ้โห รูปวาดบนผนังสวยงามจริงๆครับ อืม แล้วดู เชิงไฟครับ โหโคมไฟสวยงามครับ โอ้โหแล้วก็พระประธานครับงดงามจริงครับ ความสวยงามของพระประธานของวัดหนองสโหนครับ อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับโอ้โหสวยงามครับ และนี่แหละครับคือโบสถ์วัดเนินหนองสโหนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับมาดูด้านหลังเราเป็นสิงห์นะครับ โอ้เป็นโบสถ์อีกหนึ่งโบสถ์ที่เคลิ้มพาเที่ยวคิดว่าสวยงามมากๆครับวันนี้ เคลิ้มพาเที่ยวก็พามารับชมครับอืมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ